สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ ႁဝ်းတေၵႂႃႇသွၼ်လိၵ်ႈတီႈၵျွင်းလူင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဝဵင်းၼမ်ႉလၼ်ႈၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉဝႃႈ တီႈၵျွင်းလူင်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၶဝ်ၼႆႉ ၼႂ်းဝႃႇၼႆႉ တေပဵၼ်ၶၢဝ်းႁဵၼ်းလိၵ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပီၼႆႉ မီးလၵ်းသုတ်ႇမႂ်ႇၶဝ်ႈမႃးၼႆၶႃႈ။ ၼိုင်ႈၼႂ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပႃးဢင်းၵိတ်ႉသေ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈၶႃႈ ၵေႃႈ ၵႂႃႇၸွႆႈသွၼ်ပၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၶဝ်ပႃးၼႆၶႃႈ။ วันนี้นะคะ โมก็จะไปช่วยสอนภาษาอังกฤษให้กับเณรนะคะ ในพรรษานะคะ เณรก็จะมีการเรียนการสอนตลอด 3 เดือนเลยนะคะ จนถึงออกพรรษานั่นเองค่ะ ปีนี้ซึ่งน่าสนใจมากเลยนะคะ ก็คือมีหลักสูตรใหม่เพิ่มเข้ามานะคะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ 11 วิชานะคะ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ในวัดนะคะที่สอนก็จะมีอยู่เจ้าอาวาสนะคะ แล้วก็มีพระอาจารย์หลายๆ รูปนะคะ เพียงแต่ภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลยต้องให้คนข้างนอกเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่งนั่นเองค่ะ โมก็เลยขออาสาไปสอนนะคะ ใน 1 เดือนนะคะ ก็จะมีการเรียนการสอนเป็นเวลา 8 วันเท่านั้นเองนะคะ ซึ่ง 1 วันก็จะใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งหรือ 2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เวลาเรียนนะคะก็จะเป็นบ่าย 2 โมงครึ่งจนถึง 4 โมงเย็นเลยนะคะ ไปสอนมา 2 วันแล้วนะคะ ก็คือวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 3 ที่โมไปสอนนะคะ เพราะเมื่อก่อนที่ไป 2 วันที่แล้วนะคะ ก็คือไม่ได้ขออนุญาตเจ้าอาวาสนะคะ แต่ว่าโมเพิ่งขอมาวันก่อนนี่เองค่ะ เจ้าอาวาสบอกว่าถ่ายได้ โมก็เลยจะขอถ่ายแล้วก็ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศว่าเณรที่นี่นะคะ อยู่แล้วก็สอนกันยังไงนะคะ งั้นตอนนี้ก็โมก็กำลังจะไปพอดีเลย ตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 3 ဢၼ်ၶႃႈႁဝ်းတေလႆႈၵႂႃႇၸွႆႈသွၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ 2 ဝၼ်းပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈထၢႆႇ ယွၼ်ႉဝႃႈၸဝ်ႈ ဢမ်ႇလႆႈယွၼ်းၶႂၢင်ႉၸဝ်ႈသြႃႇႁဝ်းၶႃႈၼႆလႄႈ မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ယွၼ်းၶႂၢင်ႉမႃးယဝ်ႉႁႄ ၶႃႈၵေႃႈတေၵႂႃႇထၢႆႇႁႄ ႁႂ်ႈၵူႈၵေႃႉလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇႁဝ်းၶဝ် ပီၼႆႉမီးႁဵၼ်းသင်လၢႆလၢႆၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸွမ်းမႃးတူၺ်းၶႃႈ ဝႃႈတေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ။
จากที่บ้านมานะคะ ก็ใช้เวลาแค่ 8 นาทีเองค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ ဢေႃႈၶႃႈ လုၵ်ႉတီႈႁိူၼ်းမႃးၵေႃႈ တေၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်း 8 မိၼိတ်ႉၵူၺ်းၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပဵၼ်ၵျွင်းလူင် တီႈၵၢင်ဝဵင်းၼမ်ႉလၼ်ႈၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ วัดนี้ก็จะอยู่กลางเมืองน้ำลัน ภาคเหนือของรัฐฉานนะคะ ဢေႃႈၶႃႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇတီႈဝတ်ႉၵျွင်းလူင်တႄႉၵေႃႈ တေမီးယူႇ 200 ပၢႆၼႆၶႃႈ။ เณรที่วัดจ้องหลงนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 200 กว่าเลยนะคะ โมมาถึงก็ใกล้เวลาพอดีเลยนะคะ งั้นเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်တၢင်းၼႂ်းၶႃႈ။ ก่อนจะเริ่มเรียนนะคะ เราก็จะไหว้พระก่อนนะคะ แล้วโมก็จะขอขมาเณรก่อนค่ะ Okay, so I'm going to ask you one more time. So have you finished writing? Finish. Good. Okay, I'm going to ask you. So, set, C. တေႁွတ်ႈယဝ်ႉ ၼႆႉ မၼ်းတေမီးၼႂ်းထႅဝ်ၼႆႉ ထႅဝ်ၵၢင်ၼေႃႈ မႃးၼႆႉၼႃႇ။ မႃးၵမ်းမႃးၵႂႃႇပႆထႅင်ႈ ႁူၵ်းထႅဝ် ႁူၵ်းထႅဝ်။ ဢဝ်မႃးႁွင်ႉၽိုၵ်းၶဝ် တေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ လႆႈႁႃႉ။ ၼိုင်ႈႁဝ်းၽိုၵ်းၼမ် ၼိုင်ႈႁဝ်းလႆႈၼမ်။ ဢူဝ်ႇၶေႇ Next one, B. ต่อไป ယဝ်ႉၼႆႉ။ ယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁၼ်ၵူႈၵေႃႉဢႃႈ။ ဢေႃႈ။ တွင်းၼေႃႈ။ ဢေႃႈ။ တွင်းလၢတ်ႈၶိုၼ်းၼႃႇ။
ဢေႃႈၶႃႈ။
လၢႆးတႅမ်ႈ B ပႆတူၺ်းၼႃႇ။ ၶိုၼ်ႈ လူင်း Like this. Have you finished writing?
Finish.
Finish. What is next?
Finish.
Next. After F?
G.
G. G. What is next?
I.
I. I is easy. We go up and down and then L, how to write L? L is like this. L is on the line. กลับมาจากการสอนแล้วนะคะ ဢေႃႈၶႃႈ ၵႂႃႇသွၼ်လိၵ်ႈမႃးယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ၵူၺ်းၼႃႇဝႃႈ မိူဝ်ႈၽွင်းသွၼ်လိၵ်ႈၼၼ်ႉ ၵုမ်ႇသုၵ်ႉယုင်ႈၸွမ်းသွၼ်လိၵ်ႈႁႄလႄႈ ဢမ်ႇတၼ်းလႆႈလၢတ်ႈသင်ၼႆၶႃႈ။ ตอนกำลังสอนนะคะ ก็คือโมถ่ายไว้อยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้พูดคุยกับทุกท่านนะคะ เพราะว่ายุ่งกับการสอนเณรน้อยนะคะ เพราะว่าวันนี้โมก็สอนเป็น cursive นะคะ ก็คือตัวหนังสือที่เขียนติดๆๆ กันนั่นเองค่ะ เณรก็ยังไม่เคยเรียนนะคะ ก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ สอนมา 3 อาทิตย์แล้วก็จะ 3 วันแล้วก็จะถึงแค่ตัวหนังสือ วิธีเขียน cursive เท่านั้นนะคะ ทุกท่านต้องรอติดตามดูนะคะว่าการสอนในเวลา 3 เดือน 4 เดือนจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากห่างหายการสอนไปนานนะคะ กลับมาคราวนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ได้สอนเณรนะคะ ไม่ว่าสอนอะไรโมก็ชอบหมดเลย ถ้าเกี่ยวกับการสอนหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาไทยใหญ่ ภาษาอังกฤษนะคะ ห้องภาษาอังกฤษก็จะแบ่งเป็นสามห้องค่ะ โมก็จะสอนเป็นเณรที่เล็กที่สุดนะคะ ส่วนพระอาจารย์ก็จะสอนรุ่นใหญ่มาอีกนิดนึง แล้วก็มีอาจารย์อีกหลายท่านก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง อย่างนี้ทั้งหมดก็ภาษาอังกฤษก็จะมีสามห้องค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ၽႃႇသႃႇဢင်းၵိတ်ႉ ဢၼ်သွၼ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇၶဝ် ၼႂ်းၵျွင်းလူင်ယၢမ်းလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ မီးယူႇသၢမ်ႁွင်ႈၼႆၶႃႈ။ မီးသႅၼ်းလဵၵ်ႉ သႅၼ်းၵၢင် သႅၼ်းယႂ်ႇ ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈ။ ၶႃႈလႆႈသွၼ်သႅၼ်းလဵၵ်ႉသေပိူၼ်ႈၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ပႂ်ႉတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈဝႃႈ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်းလၢႆလိူၼ်ၼႆႉ တွင်ႈၸဝ်ႈသၢင်ႇႁဝ်းၶဝ်တေလႆႈၼႆၶႃႈ။ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ เพียงเวลาไม่กี่เดือนนะคะ ว่าเณรจะได้ไหมนะคะ อันนี้ก็มาให้ทุกท่านชมแค่คร่าวๆ เองค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ယွၼ်ႉဢမ်ႇလႆႈလူင်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇႁိုင်ယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေဢွၼ်မႃးၼႄဢိတ်းဢွတ်းၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇၶႃႈ။ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ลงนะคะ เพราะว่าเน็ตก็ช้ามาก ช่วงนี้โมไม่ค่อยมีเน็ตนะคะ เลย Wi-Fi ก็ช้ามากๆ เลย ทำให้ตอบก็ไม่ได้ ลงวิดีโอก็ไม่ได้นะคะ กำลังพยายามแก้ไขอยู่ค่ะ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ တေယွၼ်းပေႃးၵၼ်ၼႆၵွၼ်ႇၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ် တီႈပၼ်ႁႅင်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย။